ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Samsung นะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ 9 กิโลกรัมนะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นแบบอัตโนมัติแบบธรรมดา อาการก็คือไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ซักได้ปกติแต่ไม่ปล่อยน้ำทิ้ง เราก็จะมาดูตัวมอเตอร์น้ำทิ้งนะครับ คือตัวนี้นะครับ จะดึงวาล์วน้ำตรงนี้นะครับ เขาไม่ทำงาน ตอนนี้ก็จะมาดูว่าเป็น 220 ไหม 220-240 โอเค เราจะมาตัดสายตรงนี้แล้วเสียบเป็นปลั๊กแทนนะครับ ทดลองว่าเขาจะทำงานได้หรือเปล่า ตัดสาย จะต่อเป็นปลั๊กเสียบนะครับ ต่อทางด้านมอเตอร์นะครับ ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าเขาจะทำงานหรือเปล่า เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ไม่ดึงนะครับ มีเสียงดังแต่ว่าไม่ดึงสลิงนะครับ แสดงว่าตัวนี้เสียจริงๆด้วยนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ ก็น่าเสียดายที่เราไม่มีของใหม่นะครับ ก็เลยต้องใช้ของมือสองแทน ไปวิ่งหาที่ร้านขายของเก่ามานะครับ อันนี้ลูกค้า request เองว่าถ้าไม่มีของใหม่ก็เอาอันไหนก็ได้ที่มันใช้ได้ไปก่อนนะครับ ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ว่าต่อสายปลั๊กแล้วเสียบปลั๊กมันจะเป็นยังไง มันต่างกันยังไง นี่ครับ จะดึงนะครับ จะเห็นว่าจะดึงนี่ครับ จะทำงานดึงให้วาล์วน้ำเปิดออกนะครับ ให้น้ำไหลออกนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ กรีให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทดลองเทสดูก่อนนะครับ เผื่อมันจะได้ไม่ลำบากให้ลูกค้ายกมาใหม่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งปกตินะครับ แสดงว่าเมนบอร์ดใช้ได้ มอเตอร์ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันพร้อมส่งงานนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ